ร้องเพลงภูมิเพกรุงเทพได้ไหม คุณร้องได้ไหมครับ
ได้
ไม่ได้ก็รู้ดิโอ้ย คุณลองพูดสิครับ คุณชอบใครครับ คุณมีแฟนชื่อว่าอะไรครับ ไม่งั้นผมจะ คุณมีแฟนชื่อว่าอะไรครับ
มุกครับ
ขอบคุณนะครับที่คุณให้โอกาสผม คุณสวัสดีผมก่อนสิครับ
สวัสดีครับ
ดีมากครับ คุณจะบ๊ายบายหรือสวัสดีนะครับ บ๊ายบายหรือสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ผมบอกให้สวัสดี ใครบอกให้บ๊ายบาย เร็วเลยครับ เดี๋ยวอีก 5 นาที เร็ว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 นะครับ
Two one two.
ไงต่อครับ
ตัวก็ one two.
ตอบไปสิครับ คุณพูดสวัสดีสิครับ พูดสวัสดีครับ ดีมาก คุณมีแฟนชื่อว่าอะไรครับ
ไม่รู้ดิ
ใครนะ งั้นผมจะ
มุกครับ
ดีมากครับ คุณต้องบายบายผมก่อนครับ
บ๊ายบาย
ดีมากครับ ตึ๊บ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  ผมจะจบเทปด้วยการลงโทษ จู้จู้จู้ สวัสดีก่อนครับ การล่าท้าฝีนะครับ นี่คือผมพรีม นี่คือครูดูมรีนะครับ นี่ครับ เราจะมาให้ดูเกมล่าท้าฝีกัน นี่ เอามือลงนะครับคุณภูมิ นี่ครับ เกมล่าท้าฝีนะครับ ถ้าใครจะโหลดก็โหลดได้ คุณฟูมครับ อย่าหนีสิครับคุณฟูม
ไม่
ถ้าคุณหนีผมจะ
<laughs> เออ ครับ
นี่เป็นเกมแบบนี้ จะไปไหนก็ได้ นี่ อันนี้คือการกระโดดเขาแต่รถไม่พัง
ตุ๊กตา ตุ๊กตา
<laughs> ให้พูดตุ๊กตาครับ
ตุ๊กตา ตุ๊กตา
ตุ๊กตา ตุ๊กตา คุณมีแฟนชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่ามุกครับ
กับใครครับ
ก็ผีครับ
ตุ๊กตา ตุ๊กตา เราจะจบรายการด้วย วงเวียนใหญ่ ตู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